มีพริกแห้งทอด พริกทอด โอ้หลายคักพี่น้องเอ้ย มาเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อจ้า อืม มีเลือดนำเด้อจ้ะ
โอ้ยแม่คออายุสี่สิบแปด
อืม อืม มาหนูมากินด้วยกัน
โอ้ยอิ่มขนาดนี่
ชวนน้องที่ร้านกินด้วยค่ะ ชวนเพื่อน
มีถั่วเขียวก็กินแก้เผ็ด
ชวนเพื่อนก็ไม่กิน ชวนน้อง